นะคนที่รวย บนโลกใบนี้ เขาไม่ได้มีผมพูดแล้วผมยังขนลุกเลยดู เขาไม่ได้มีสินค้า ที่ดีที่ perfect จำไว้นะคนที่ร่ำรวยบนโลกใบนี้ เขาไม่ได้มีสินค้าที่ดีที่ perfect หรือสุดตีนหรือมาจากนอกโลกสารสกัดกูมี80ชนิดที่โฆษณากันอยู่ แต่คนที่ร่ำรวยบนโลกใบนี้เขามี ช่องทางการจัดจำหน่ายของตัวเอง ฟังดีๆ คนที่ เป็นเจ้าของแบรนด์แล้วมีลูกทีมเยอะๆเขามีช่องทางการจัดจำหน่ายของตัวเอง เขามีทีมระบาย ของตัวเอง เซเว่นรวยไม่ใช่เพราะเซเว่นเป็นเจ้าของสินค้าแต่เซเว่นรวยเพราะว่าเซเว่นเป็นเจ้าของสาขา 15,000 สาขาซึ่งต้องใช้เงินทั้งหมด 40,000 ถึง 50,000 ล้านบาทในการสร้างช่องทางการจัดจำหน่ายของตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ อย่าให้ใครมาหลอกคุณได้ แล้วอย่าคิดว่า สินค้า ดีมันจะขายตัวมันเองไม่จริงถ้าไม่มีช่องทางการจัดจำหน่าย ถ้าผมอยากจะขายสินค้าอะไรสักอย่างนี่มีคนมาส่งให้เนี่ยเจนเซนท่าอะไรสักอย่างผมโพสต์ลงไปในระบบขายได้อยู่ดีเพราะว่ามีช่องทางการจัดจำหน่าย แต่ไม่ใช่เพราะสินค้าดีที่สุดในโลกแต่มีช่องทางการจัดจำหน่าย เข้าใจใช่ไหม โอเค ช่องทางการจัดจำหน่าย ถ้าคุณอยากจะขายของดีแม่ผมขายของอยู่ที่เมื่อก่อนขายหมูปิ้งขายอยู่ที่หน้าบ้าน ขายไม่ดีก็ต้องไปขายสี่แยกขายสี่แยกคนเยอะอยากจะขายได้มากกว่าสี่แยกก็ไปขายที่ ตลาดนะ โอเคห้างสรรพสินค้าทำไมจะต้องสร้างที่ใหญ่โตเวอร์วังอลังการเพื่ออะไรเพื่อดึงดูดผู้คนมากองตรงนี้พอมีคนเมื่อไหร่มันถึงจะขายของได้ โอเค เพราะฉะนั้น ทำไม นักธุรกิจ Droprich ถึงรวยกว่าชาวบ้านชาวช่องและก็จะรวยมากขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวคุณจะได้เห็นคนที่มีรายได้เดือนละ10 ล้าน20 ล้าน30 ล้าน50 ล้านต่อเดือน ไม่ใช่เพราะเรามีสินค้าที่ดีที่สุดในโลกแต่เพราะว่าเรามีช่องทางจัดจำหน่ายที่เทพที่สุดณตอนนี้ อะไรจะเกิดขึ้นถ้าคุณ ให้ทุกคนบนโลกใบนี้ติดตั้งแอป Droprich คุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณบ้างคุณลองนึกภาพตามสิปัจจุบันนี้มีคนในประเทศในโลกทั้งหมด 7,400 ล้านคนแต่คนใช้อินเทอร์เน็ตทั้งหมด 5,500 ล้านคนและปัจจุบันนี้มีโซเชียลมีเดียมีแพลตฟอร์มต่างๆที่ทำให้เราเชื่อมเข้าหากันถ้าเป็นสมัยก่อน จะไปเข้าหาคนเป็นพันๆล้านได้ยังไง ตอนนี้เขาคิดไปไกลอีลอน มัสก์ยิงดาวเทียมขึ้นไปบนนอกโลกเพื่อที่จะให้อินเทอร์เน็ตครอบคลุมคนทั้งโลกเพื่อที่จะให้คนอีก 2,500 ล้านคนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะได้เขาส่งมือถือไปให้แล้วให้เขาติดตั้งแอปถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีคนติดตั้งแอป Droprich บนมือถือนั่นแสดงว่าเขาจะเห็นสินค้าทุกตัวของบริษัทเรา โอเคเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังพาทุกคนทำก็คือเราต้องขยาย user ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทั้งอาเซียนเนี่ยเอเชียรวมกันเนี่ยทั้งหมด 3,000 ล้านคนแล้วทุกคนติดตั้งแอป Droprich แล้วทุกคนซื้อของหมุนวนอยู่ในนี้ คุณคิดว่าคุณจะเป็นเศรษฐีไหม เราต้องค้นหาทำทุกหนทางเพื่อให้ทุกคนโหลดแอป Droprich ไม่ใช่มาบ้าขายของบัลโลเซ่อยู่หรือไฟเบอร์อยู่ไม่ใช่แต่คุณต้องเฮ้ยเอาแอป Droprich ไปติดตั้งไว้ในมือถือ แล้วมึงเข้าไปดูเอง คุณจะมาขายของ ชาติไหนจะรวย และการที่คุณยิง ad ซ้ำๆมันไม่ใช่แพลตฟอร์มของคุณ คุณต้องจ่ายเงินเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นผมเข้ามาในอุตสาหกรรมนี้ผมไม่มีทางที่จะมาเสียเงินยิง ad ซ้ำแล้วซ้ำแล้วฉันยิง ad 100 ล้าน สุดยอดกูไม่เอาแต่ผมอยากมีแอป ที่มูลค่า100 ล้านแล้วครอง user ทั้ง 3,000 ล้าน user ผมไม่ได้มีนักลงทุนมาลงทุนเพื่อที่จะเอาเงินไปโฆษณาเพื่อให้คนมาดาวน์โหลด user แต่ผมเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของแอปร่วมกัน แล้วทำไมคุณไม่บ้า คุณมามองว่า ลงทุน 2,000 ประสาทแดกมันไม่ได้อยู่ที่ 2,000 มันอยู่ที่ระบบที่จะรองรับคนเป็นล้านๆคนได้มันอยู่ตรงนี้มันไม่ได้รวยเพราะเงิน 2,000 แต่มันรวยเพราะคนเป็นล้านซื้อ ฉลาดได้แล้ว คุณไม่ได้รวยจากการที่เปิดบิล 2,000 แต่การที่คุณเปิดบิล 2,000 คุณได้ใช้แอป ของเรา แล้วทำไมผมเปิด 2,000 ก็ผมอยากให้ทุกคนเป็นเจ้าของแอปร่วมกัน ทีนี้ถ้ารวยไม่รวย คุณมีคนโหลดแอปกี่คน แค่นั้นเอง อย่าเข้าใจอะไรยากที่ผมพูดภาษาไทยนะ จะให้แปลอีกไหม เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้รวยจากการขายสินค้าแต่คุณรวยจาก หาคนติดตั้งแอป มันจะซื้อตอนไหนก็ช่างหีแม่มึง แต่มันเป็นลูกค้าคุณไปแล้ว คุณเข้าใจไหมเนี่ย และจ่ายเงิน 2,000 เพื่อที่จะ ได้เป็นเจ้าของแอป และรองรับคนเป็นล้านๆคนคุณไม่ตื่นเต้นคุณเพี้ยนแล้ว คุณมีลิงก์เนี่ย คุณก็ทำให้ทุกคนโหลดแค่นั้นเอง แล้ว ยกตัวอย่างเช่นคุณสมัครเฟซ20เฟซอ่ะ100เฟซคุณสมัครเฟซ100เฟซช่วงแรกแล้วคุณ add เฟซ 5,000 เป็นเงินเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่100เฟซคูณ 5,000 เป็นคนเท่าไหร่ อ่ะ ฮะ อ่ะเพื่อน 5,000 เฟซหนึ่งต้องสมัคร100เฟซอ่ะเท่าไหร่5 ล้านปะ500,000 ถูกไหม500,000คุณสมัคร100เฟซ คุณมีเพื่อน 5,000 และ add ผมถามหน่อย100เฟซซื้อซิมอ่ะแม่งไม่กี่บาท ลงทุนไม่กี่บาทแล้วนั่งจิ้ม add เพื่อนคุณสามารถที่จะเข้าถึงคน 500,000 นะยุคนี้ ยุคพ่อยุคแม่เราเนี่ยต้องไปเดินตามบ้าน ฮัลโหลซื้อยาสีฟันไหมฮัลโหล เอาแฟบซักผ้าไหม เดินทางไปได้หมดครึ่งวันแล้ว แต่นี่ คุณสามารถคุยกับคนได้วันละ 5,000 คน สมัครไหมครับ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 แล้วเอาทุกคนติดตั้งแอป Droprich เดี๋ยวเขาก็เห็นโฆษณา เดี๋ยวเขาก็เห็นคนนั้นคนนี้อยากมีอะไรเขาเห็นคนนั้นมีอะไรได้เขาก็จะอยากทำเอง ตอนนั้นเงินก็จะไล่เข้าคุณตลอด คุณไม่รวยตอนนี้ จะไปรวยตอนไหนวะ ชิวอยู่นั่นแหละ ลีลาอยู่นั่นแหละอ้องอยู่นั่นแหละ บางคนเนี่ยนะมาเจอ Droprich มาทำเศษเวลาอยู่เลย เมื่อไหร่จะจริงจัง ลองออกมาลุยกับมันสักตั้งหนึ่งสักปีหนึ่งกลับไปทำงานประจำยังทันเลย ยังทันเขารับประกาศแน่นอนมีไหมรัฐบาลประกาศไหมอ๋อปีหน้าจะประกาศไม่ให้คนไทยทำงานเลยไม่มีหรอกมีแต่หุ่นยนต์จะมาแย่งงานคุณ แต่ธุรกิจมันเพิ่งมาทำไมไม่ใส่สูตร กลัวอะไรนักหนา กลัวแต่จะไม่มีจะกินกลัวแต่จะไม่มีเงินค้าผ่อนบ้านผ่อนรถ แต่ไม่กลัวความยากจนเลย โอกาสมาแล้วทำไมไม่ไฟกับมันเต็มที่ คุณจะมาสนใจเงินแต่ละวันเนี่ยคุณบ้าแล้วเงินที่ได้มาที่ให้กำไรเยอะๆคืออะไรรู้ไหม ผมให้กำไรเยอะๆคืออะไรรู้ไหม ให้คุณเอาเงิน ไปซื้อลูกค้าอีกรอบหนึ่งยิง ad อีกรอบหนึ่งเอาไปโกยมาไว้ในหน้าตักของตัวเอง คุณลองคิดดูว่าวันหนึ่งคุณมี10 ล้าน user บริษัทออกแคมเปญแจกคูปองแลกเหรียญสะสม บอร์ดโปรโมชั่น broadcast ไปหายิง ad ไปหาเขาแพลตฟอร์มเราเราจะทำอะไรก็ได้เราจะโฆษณากี่รอบกูจะส่งไปหามึงทุกชั่วโมงก็ได้ฟรี แต่ถ้า Facebook คุณส่งไป20 รอบ หมดตัวแน่ๆ เข้าใจคำว่าหมดตัวแน่ๆปะ แต่ที่นี่คือทำแล้วจบ เปิดโอกาสให้ทุกคนเอา user มาเก็บ คุณไม่ตื่นเต้นได้ไง ผมงงนะ คุณจะมาบ้าขายของอยู่เมื่อไหร่จะชนะเขา ผมจะคุยกับทุกคนด้วยความจริงใจ ถ้าคุณมี user เยอะเป็นล้านๆคนคุณรวยแซงของแบรนด์ทุกแบรนด์ ฟังอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามี user ล้านหนึ่ง แซงเจ้าของแบรนด์ทุกแบรนด์ในประเทศไทย ไม่มีใครเอาชนะปริมาณได้ สินค้ามันไม่มีใครมารักคุณหรอกเดี๋ยวมันแดกเดี๋ยวมันก็เบื่อแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนคอลลาเจนคุณแดกมากี่ยี่ห้อแล้ว เปลี่ยนเรื่อย เดี๋ยวบัลโลเซ่เนี่ยเดี๋ยวสิ้นปีเดี๋ยวอัปเกรดแล้วเป็นบัลโลเซ่พัดส้มติดอะไรก็ว่าไป แต่ช่องทางจัดจำหน่ายเราก็ยังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น ถ้าคุณมี user 1 ล้าน user 10 ล้าน user สินค้ามันก็หมุนเวียนไปเรื่อยๆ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  อันใหม่มาอันเก่าออกอันใหม่มาอันเก่าออกแต่คุณก็ยังเป็นเจ้าของ user 1 ล้านคน คุณจะใช้เงินยังไงหมด จะใช้ยังไงหมดท่านเอ้ย กลัวจะน้อยตายซะก่อนใช้เงินไม่หมด เข้าใจไหม โอกาสมาแล้วไม่ทำ ได้เงินมาที่นี่จะไปรีบสร้าง user มาดองไว้ เอาไหมให้ผมลงไปแข่งด้วยไหมมีเงินหลายสิบล้านนะไปยิง ad ด้วยไหม ถ้าผมยิงเองเนี่ยไม่เข้าบริษัทเต็ม มันไม่ได้เข้าคุณ แต่ไม่อยากทำอย่างนั้น อยากให้เงินมันเข้าใต้คุณเว้ย โอ้ถ้าทำได้ทำไปแล้วตอนนี้ อันที่ผมมาโชว์ ID บริษัทนะ ผมทำสมัครแค่วันเดียวเพราะมันเป็น ID เริ่มต้นไงผมโพสต์ลงไปในกลุ่มแล้วทุกคนก็มา add ไง แล้วถ้าผมสร้าง10 ล้าน user แล้วคุณว่าผมอ่ะง่ายๆคิดคุณว่าผมไม่มีปัญญาคุยกับคนให้อัปเกรดเหรอ คิดว่าผมมีไหมมีคุณคิดว่าผมไม่มีปัญญายิง ad เหรอ มีปัญญายิง ad อยู่แล้วมีปัญญาคุยไหมมีแล้วสมมติถ้า ID ทั้งหมดเป็นของผมคนเดียวได้ไหมได้ คำถามคือ มันจะมีประโยชน์อะไร ผมก็รวยอยู่คนเดียว ทำไมอะโอกาสมาแล้ว จึงจะมาอ้องอยู่ยังจะมาคิดเล็กคิดน้อยอีก ทำไม่เป็นหรอบอสศึกษาดีจะได้รวย ไม่เข้าใจกับบอสฟังซ้ำๆจะได้รวย แค่นั้นเอง เพราะว่ามันไม่มีใครเคยทำมาก่อนมันเพิ่งมี เข้าใจคำว่าแม่งเพิ่งมีไหมเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเดือดไปร้อน มันเพิ่งมี ไม่ต้องมาบอกว่าทำไม่เป็นไม่เคยทำโถก็มันเพิ่งมีมันทำเป็นได้ไง เรียนรู้ดิ เพื่อให้มี user เยอะๆ โอกาสที่จะเป็นเศรษฐีคุณเห็นอีทิปไหม8 เดือน มีคนมาบิ้วมัน ไปทำสินค้าโน่นนี่นั่นมึงฟังกูทิป แล้วมึงจะรวย ผมจะบอกเคล็ดลับของอีทิปก็คือไม่มีสมอง มันไม่มีสมอง ผมก็บอกมึงทำอย่างนี้อย่างนี้ มันจะเอาสมองมาจากไหนวะเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่ตนมา25 ปีมาเจอผม8 เดือนได้ไป9 ล้าน คุณคิดว่ามันฟุกเหรอ มันไม่ได้ฟุก แต่เพราะมันไม่ได้ใช้สมองมันพี่กุมภาบอกมาทำอะไรมึงทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทิป แล้วมันทำ นั่นเลยทำให้มันมีรายได้9 ล้านบาท แล้วมันก็จะมีเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วผมก็ดีใจอีเอ้ย กูเนี่ยนะ ทำงานมา4 ปีไม่มีใครสอน ได้ปอร์เช่คันหนึ่งอีสัตว์มึง8 เดือนมึงมีรถแล้วอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยกูตั้ง4 ปีแล้ว เมื่อกี้นั่งคิดโหอีเหี้ย ทำไมมึงเร็วกว่ากูวะ อายุ25กูเพิ่ง ทำธุรกิจ อีสัตว์มึง25มึงได้9 ล้านแล้วอีเหี้ยโคตรเอาเปรียบกูเลย อึดอัด เพราะว่าตอนนั้นไม่มีใครสอนเรา งมโคงหาทำเองทุกสิ่งทุกอย่าง แต่รู้สึกอิจฉาพวกคุณผมไม่อิจฉาคุณเลยว่า มีคนมาบอกเนี่ยมีคนมาบอกเนี่ยแต่ตอนผมไม่มีตังค์ คุณคิดว่าใครจะมารับผิดชอบชีวิตผมมะไม่มีแม้แต่คนเดียวกุมภามึงทำแบบนี้สิมึงจะรวยไม่มีแม้แต่ตัวเดียว ไม่มีมึงทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้มึงได้2 ล้านแต่คุณโชคดีแค่ไหนแล้ว ในวันที่ผมได้วันนี้ผมมาแบ่งปัน แต่ถ้าคุณไม่เรียนรู้คุณพลาดมาก เพราะผมมั่นใจแล้วว่าอีทิปไม่ได้เก่งไปกว่าคุณแน่นอนเพราะว่าอยู่กับมันมาตั้งแต่วันแรก มันยังเดินมาที่ออฟฟิศพี่กุมภาค่ะหนูจะรวยนะหนูจะไม่ทิ้งพี่กุมภาไปไหนเออโถอีสัตว์ ทำไปเถอะไม่ต้องมายุ่งกับกูหรอก ทำมึงรวยไปเถอะ ทำมึงรวยไปเถอะ เขามันกลัวอะไรรู้ปะ มันกลัวไม่สอนมัน หนูจะไม่ทิ้งพี่นะพี่หนูจะสำเร็จ ตอนนั้นยังไม่มีบริษัทเลย เพราะฉะนั้น จำเรื่องนี้ไว้อย่าให้ใครมาสอนคุณอย่าให้ใครมาบอกคุณช่องทางการจัดจำหน่ายเท่านั้นสินค้าดี จะไม่สามารถนำส่ง ก็ไม่มีประโยชน์ โอเคเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมกำลังพาทุกคนทำคือสร้างช่องทางการจัดจำหน่าย แล้วเมื่อไหร่ที่เราครองทั้งไทยอาเซียนเอเชีย เรามี user เยอะเราจะเป็นคนที่มีอำนาจเยอะสุดท้ายทุกคนก็ต้องมาง้อเรา แรกๆคนที่ไม่มีจะแดกจะมาทำก่อน แล้วก็จะตามมาคนที่เริ่มมีตังค์บ้างเห็นมีคนรายได้เจ้าของแบรนด์มาหลังสุดเพราะมันอีโก้สุด เพราะว่าเจ้าของแบรนด์กูมีเงินด้วย กูไม่ไปทำหรอกใช่วันนี้ไม่มาทำแต่อีก3 ปีมาแน่ๆเพราะว่าจะไม่มีใครสต็อกของแม้แต่ชิ้นเดียวแล้วของเต็มบ้านมึงขายไม่ได้มึงก็ต้องเดินมาง้อขอฝากไว้ใน Droprich หน่อย รอดู ตอนนี้ไม่มีใครมาหรอก แต่ตอนนั้นมาขอฝากไว้ใน Droprich หน่อยเอามา10 ล้าน เพราะว่าผมมี user 30 ล้านจะเอามาฝากอย่างเดียวไม่ได้ ค่าแรกเข้าก่อน10 ล้านบาท ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องฝากไม่ซีเรียสก็กองไว้ที่บ้านดิ ทีใครทีมันตอนนี้ 2,000 ไม่สนใจใช่ไหมได้เดี๋ยวมึงเจอ 5,000 อัปเกรด เดี๋ยวมึงเจอ วันที่นักธุรกิจ Droprich มีรายได้เดือนละ 200,000 คน 200,000 ผมเนี่ยนะ ตั้งเป้าไว้อะไรรู้ป่ะ ถ้าจะสอนคนเลยได้ 200,000 โอ้ง่ายๆเดือนละ 200,000 ง่ายมากผมแค่สอนคนล้านคน พอผมสอนคนล้านคนต่อเดือนแสดงว่า ผมจะมียอดขายเดือนละ 400,000 ล้านบาท เพราะว่าคุณได้เดือนละล้านคนได้เดือนละ 200,000 ก็ได้ไป 50% ถูกไหม แต่บริษัทจะมียอดขายทั้งหมด 400,000 ล้านบาทต่อเดือน ถึงตอนนั้นจะทำอะไรก็ได้ไม่ต้องเอาเงินไปพัฒนาแอปอะไรยังไงก็ได้ โอเคมันเกิดขึ้นแน่ๆ นะตอนนี้คุณคิดว่าผมมีความสามารถสอนคน 200,000 ไหมสบายเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยแต่รอคนล้านคนเข้ามาอยู่ที่นี่เดี๋ยวมึงเจอกู ตอนนี้เข้ามา 500,000 คนแล้ว 600,000 คนแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยไอ้พวก 500,000 คนเดี๋ยวมันก็ฉลาดขึ้น ดีไม่ดีสิ้นปีพวก 500,000 คนเนี่ยแม่งรวยหมดแล้วยอดขายก็จะโตเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นบริษัทเราแสนล้าน ใครบอกพันล้านนี่กู ไม่ตบเลยนะหยอกหยอกหยอกนะ เพราะฉะนั้น วันนี้คุณมีโอกาสแล้วแอปยังไม่เปิด ทำไมไม่รีบโกยอ่ะ บางคนเนี่ยนะยังจะไปเปิดร้านอยู่เปิดร้านเล็กๆมันจะบ้าหรือเปล่าเราสามารถเอาไปยัดไว้ในมือถือมันได้คิดอะไรอยู่ ฮะ เราสามารถเอาแอปเราไปยัดไว้ในมือมันนะ แค่ต้องให้คนทั้งโลกโหลดป่ะวะ เข้าใจยัง เลิกบ้าสินค้าได้แล้ว บ้าแต่สินค้าไม่มีช่องทางเลยจะรวยปะ เพราะฉะนั้น ออกไปแจกเซตทดลองออกไปคุยกับคน เดี๋ยวผมจะเตรียมเซตทดลองให้ ตอนนี้ซื้อไปแล้วอีก100,000เดี๋ยวสต็อกให้เลยอีก10 ล้านซอง แจก10 ล้านคน เอามันมาไว้ในแอปเนี่ย แล้ว broadcast หลอนแม่งแจกคูปองนี่คูปอง500มึงเอาไหมมันอุ้ยได้คูปอง500เอามาซื้อดีกว่านี่แต้มมึงเอาไหม นี่สินค้าตัวนี้มีโปรโมชั่นนะแอปกูจะหลอนมึงทุกวัน แล้วประเด็นก็คือพอคุณมีคนล้านคน ถูกปะมึงไม่ต้องขายพี่กุมภามึงไม่ต้องขายเดี๋ยวพี่กุมภาเขาก็แจกคูปองไป1 ล้าน ID มึงรอกดเงินเอา มันจะเป็นอย่างนั้น พอผมบอกทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะแจกคูปองคนละ100 บาท ไปทั้งหมด10 ล้าน ID มึงรออยู่บ้านเลยมึงไปยืนอยู่หน้าชุดระบบกินี่เลยมึงไปยืนอยู่ที่โชว์เลยโชว์รูมเลยพอกูกดประกาศปึ้งเงินเด้งเข้ามา20 ล้านมึงกดถอนซื้อตอนนั้นเลยรถแลมโบกินี่ เข้าใจยัง มันจะเป็นอย่างนั้น ไม่ได้มาทำเล่นๆนั่น แล้วถ้าบอกว่าไม่เชื่อใช่ไหม อย่าบล็อกเฟซเฮ้ยมึงติดตามเฟซไปอย่าบล็อกเฟซไปไหน เข้าใจว่าอย่าบล็อกเฟซไปไหนบ้าง แอปเรายิง ad โฆษณาได้แจกคูปองได้ broadcast ได้ไลฟ์สดได้ฟังพอดแคสต์ได้โอ้โหแทนไปหมดแล้วจะมีหนังสือเสียงอีกเป็นอีก90หนังสือเสียงเป็นพอดแคสต์มาไว้ในระบบ จ่ายเดือนละ100 บาท ฟังไปดิ100หนังสือเสียง100จ่ายได้ไหม100นะ สบายสบายยกตัวอย่างเช่นจ่ายคนละ100 บาทมีหนังสือเสียงประมาณ90เรื่อง อ่ะคนฟังสัก30 ล้าน30 ล้านคนไม่ใช่30 ล้านคนนะ ได้100 บาทแสดงว่าบริษัทจะมีรายได้นะ100 บาทนะคูณ30 ล้านนะ บริษัทจะมีรายได้เดือนละ300 ล้านนะเฉพาะค่าฟังพอดแคสต์ปีหนึ่งก็ 3,000 ล้านเอาเงิน 3,000 ล้านนั้นมาพัฒนาแอปมึงทำการตลาดโอ้โหกูบอกเลย ดาราในจ้างได้ทุกคน เอาเงินตรงนั้นมาจ้างนู่นนี่นั่นโอ้พัฒนาแอปโอ้ แล้วก็บริษัทใหญ่โตบริษัทไหนกำไรดีก็ซื้อแม่งเลยซื้อบริษัทมันมาเป็นภายใต้ Droprich กรุ๊ป นะพอบริษัทโตยิ่งใหญ่เปิดขายหุ้นให้คนที่ทำ Droprich ซื้อหุ้นก่อน IPO เข้าตลาดหลักทรัพย์รวยทุกคน เตรียมตัวไว้นะ โอเคเพราะฉะนั้น Droprich ไม่ใช่บริษัทอาหารเสริม บอกเป็นล้านรอบแล้ว ยังจะไปทำการตลาดรับสมัครตัวแทนเปิดบิลไม่ต้องสต็อกโอ้โหเลอะเทอะมากเลย เลิกทำได้แล้ว ต่อไปมันจะมีแต่ customer CEO แล้วก็ BO 1 ชิ้นเป็น CEO รับกำไรไป 50% เป็น BO 2 ชิ้น นะต่อไป 1 ชิ้นก็เป็น CEO 2 ชิ้นเป็น BO วันที่ 22 นี้จะเป็นอย่างนี้เซลแมน จะสมัครไม่ได้คนใหม่จะสมัครเซลแมนไม่ได้คือเป็นลูกค้าอย่างเดียวถ้าสั่งซื้อชิ้นหนึ่งเป็น CEO สั่งซื้อ 2 ชิ้นเป็น BO ขั้นต่ำ เซลแมนก็สามารถอัปเกรดตัวเองได้ นะเพราะฉะนั้นเราจะ ไม่มีการขายสินค้าเกิดขึ้นนะ โอเค เพราะฉะนั้น เตรียมตัวเราก็จะเป็นแอปช้อปปิ้งแบบ 100% จริงๆ โอเคไหมครับวันนี้แล้วก็โปรโมชั่นก็จะหมดแล้วก็จะจับฉลาก นะ ตอนนี้เทคนิคแจก เซ็ตทดลองเอาไปแจกวันนี้นะสินค้าเข้าระบบนะทั้งหมด 20,000 นะ หลังบ้านบนชิบหายทำอะไรกันวันนี้ แจกไปทั้งหมด 5,300 แจกไปทั้งหมด 5,300 นะ โอเค ข่าวดีก็คือตอนนี้เราส่งแอปไปรีวิวแล้วแต่ น่าจะได้โหลด Android ก่อน ประมาณ ปลายเดือนต้นเดือนเพราะฉะนั้นใครที่มี Android ก็จะได้ทำงานผ่านแอปก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาถ้าใครอยากจะทำงานผ่านแอปเวอร์ชันแรกต้องไปซื้อ Android ซะขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> ก็คนที่มี Android จะได้ใช้แอปก่อนส่วนเราก็ทำงานผ่านเว็บไปก่อนไอ้พวกที่หัวเว่ย <laughs> แล้วก็ Apple ก็อาจจะทำงานผ่านเว็บแต่คนที่เป็น Android จะได้ทำงานในแอปก่อนประมาณต้นเดือนก็ได้ไปนะเขาน่าจะอนุมัติก่อนเพื่อน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราส่งให้กับ Android Review แล้วตอนนี้เขากำลังตรวจสอบอยู่ที่ว่าเขาจะเซ็นอนุมัติวันไหนแต่พี่เขาบอกว่าน่าจะประมาณปลายเดือนจะน่าจะอนุมัติ เพราะฉะนั้น Android ก็จะใช้ก่อนชาวบ้านเขา นะ แอปเสร็จปุ๊บรหัสเดิมข้อความเดิมไปล็อก แค่นั้นเองเข้าไปที่แอปต่อไปเราก็จะ move ไปใช้ที่แอป นะพอมีปัญหาแอปมีปัญหาเรา move มาใช้เว็บนะแต่ตอนนี้เราไปใช้แอปนะ ทีนี้คนมันจะกลัวสมัครลิงก์ นะถ้าทุกคนไปโหลดแอปแล้วเขาจะไม่รู้ว่าเป็นลูกทีมใครเขาจะถามหาเบอร์ก่อนว่าคุณจะกรอกรหัสใครเป็นผู้แนะนำกรอกเบอร์เข้าไปก็จะรู้เลยว่าใครเป็นผู้แนะนำนะเพราะฉะนั้น เราสามารถให้ทุกคนโหลดแอปได้ แล้วก็เอาเบอร์ให้เขาทีหลังนะแอปมาก็จะไปเร็วกว่าเดิม นะถ้าแอปเราผ่าน Apple ก็คือเป็นแอปที่ปลอดภัยแล้ว ไม่มีปัญหาแล้ว นะเพราะฉะนั้น เตรียมตัวไว้ นะ โอเคไหมครับเตรียมตัวไว้เตรียมตัวไว้ ทีนี้ คุณต้องทำอะไรยังไงบ้างในการทำธุรกิจนี้เติบโตจำไว้ ธุรกิจนี้ไม่ใช่ธุรกิจขายของ นะไม่ใช่ธุรกิจขายของ นะ เพราะฉะนั้นธุรกิจนี้เป็นธุรกิจแห่งความเชื่อ คุณต้องสร้าง story คุณต้องสร้างภาพลักษณ์คุณขึ้นมา คุณไม่มีภาพลักษณ์ไม่ได้แรกๆคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าคุณไม่มีภาพลักษณ์แต่คุณต้องทำทุกวิถีทาง ธุรกิจนี้ ต้องซื้อโชว์จำไว้ ต้องซื้อ ถ้าคุณไปทำที่อื่นไม่จำเป็นต้องซื้อรถก็ได้แต่ที่นี่ต้องซื้อไปซื้อเลย เคยสอนไปหลายรอบแล้วอย่าไปกลัว เดี๋ยวจัดโปรโมชั่นอัดนู่นอัดนี่เดี๋ยวมันก็ถึง อย่าไปกลัวอะไรทั้งนั้นไปซื้อ คนที่อยากได้ซีวิกมาสด้า MG ไปลองเลยจอง10,000แล้วก็มานั่งทำงานใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ในการยิง ad โอเคง่ายๆถ้าคนอยากจะซื้อรถธรรมดาซื้อรถธรรมดานะหาเงินสัก50,000ไปจองเลย10,000หาเงิน50,000นะคนที่ซื้อรถธรรมดาหาเงิน50,000คนที่จะซื้อรถ BM หาเงิน150,000หาให้เร็วที่สุด คนที่อยากได้ BM Benz Audi เอาเงิน50,000ไปจองยิง ad และเหลือ100,000ยิง ad เลยยิง ad ทุกบาททุกสตางค์3 เดือน เดือนที่3คุณจะมีเงินล้านไปดาว คนที่ ไม่มีไอคนที่จะซื้อรถธรรมดาซีวิกมาสด้ามีเงิน50,000ไปจอง10,000แล้วเงิน40,000นั้นไปยิงวน3 เดือน4 เดือนคุณจะมีการมีเงินล้านเหมือนกันคุณก็ไปดาวน์รถ300,000ต้องซื้ออะไรที่เขารู้มูลค่าซื้อรถก่อน ก็จะซื้อรถก่อน จำไว้ยิ่งทำเร็วเท่าไหร่ได้ยิ่งดี story โหด อยู่ที่คุณแล้ว พูดเก่งก็เท่านั้น สู้มีผลลัพธ์ไม่ได้ ภาพลักษณ์สำคัญกว่าความฉลาดใครคิดว่าตัวเองไม่ฉลาดบ้าง ถ้าคุณไม่ฉลาด ภาพลักษณ์ต้องโหดจำไว้แล้วมันจะโหดได้ยังไงคุณต้องทำงานอย่างหนัก อีทิปไม่ได้เป็นคนฉลาดแต่เขาทำงานหนักคนก็เลยมองว่ามันเก่ง หลังๆทำงานหนักหนักขึ้นหนักขึ้นหนักมากพอมันก็เลยเก่งเลย โอเค เพราะฉะนั้น สร้างอนาคตผมถามทิปมึงอยากเป็นเศรษฐีไหมอยากเป็นเศรษฐีมึงห้ามใช้เงิน3 ปีทิป มึงอยากมีพันล้านมึงไม่ต้องใช้เงิน3 ปีแล้วมึงก็ทำบนไปเรื่อยๆใหญ่ๆไปเรื่อยๆนั่นจนมันมีรายได้เดือนละ2 ล้าน แล้วก็มี10 ล้าน20 ล้าน100 ล้าน ใช้เงินหมุนไป เพราะฉะนั้น ตั้งเป้าหมาย อย่างเคยภาพลักษณ์สำคัญกว่าความฉลาดเพราะฉะนั้นถ้าคุณฉลาด คุณไม่ต้องเก่งก็ได้ แรกๆคุยกับคนรอบข้างก่อนคุยสมัครเฟซแล้วคุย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  พอคุณคุยคุณมีผลลัพธ์คุณมีเงินแล้วไปจอดรถทีนี้คุณก็ไปยิง ad คนจากข้างนอกคนไม่รู้จักอินเทอร์เน็ตเข้ามาเขาจะมองเป็นอันดับแรกว่าไหนมึงเอามาโชว์ที่มึงได้อะไรจากธุรกิจนี้บ้าง ยิ่งคุณมีผลลัพธ์เยอะ ยิ่งไม่ต้องคุย ยิ่งไม่ต้องคุยเลย โอเค เพราะฉะนั้น คุณซื้อรถ BM เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ไปซื้อปอร์เช่ไปซื้อปอร์เช่เสร็จซื้อแลมโบซื้อแลมโบเสร็จอ้าวไม่มีที่อะไรจะซื้อแล้วคุณจะมีเงินเหลือเป็น200-300 ล้านไม่รู้จะซื้อส้นตีนอะไรแล้วมันหลังคุณได้ BM คุณจะมีรายได้เดือน2-3 ล้าน พอคุณได้ปอร์เช่คุณจะมีเดือน10 ล้านแล้วพอ10 ล้านซื้อแลมโบกินีได้ผ่อนเดือนละ400,000เองแพงเหรอไม่แพง อีทิปก็ผ่อนแลมโบกินีได้แล้วนี่400,000 บาท แลมโบกินีดาวประมาณ5 ล้านกว่า5 ล้านแล้วก็ผ่อน400,000โอ้ผ่อนสบายคุณรายได้เดือนละ5 ล้านคุณผ่อนแลมโบกินีสบายสบายคุณมีปอร์เช่คุณได้เดือนละ10 ล้านคุณมีแลมโบกินีพอมีแลมโบกินีเสร็จปุ๊บคุณซื้อบ้านหลัง30 ล้าน40 ล้านได้ไม่ต้องซื้อส้นตีนอะไรแล้วทีนี้ เดือนละ30-40 ล้านปีนึงมัน400 ล้านซื้ออะไรอ่ะ ไม่ได้ซื้อแล้ว วันวันหนึ่งช้อปปิ้งกินเที่ยวช้อปปิ้งกินเที่ยวนั่งดูแอป โอเค ภาพลักษณ์สำคัญกว่าความฉลาด เพราะฉะนั้นคุณต้อง